ประเด็นที่นักข่าวถามเรื่องอะไรมั่งเรื่อง5 ล้าน
เรื่อง 5 ล้านนะคะเรื่อง3ปนะคะ
เรื่อง 3 ป 3ปหมายถึงใคร หมายถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
วิทย์วงษ์สุวรรณแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็มีคุณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาชื่อเล่นชื่อว่า
นะครับ
บิ๊ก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 อะไรนะบิ๊กป๊อก
บิ๊กป๊อก คือพี่ใหญ่คือพลประวิตร วงษ์สุวรรณ
ค่ะ
น้องรองคือพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดา
ค่ะ
ไอ้ปอเนี่ยคือเอาปอป๊อกชื่อเล่นของท่านมา
ค่ะ
แล้วก็น้องเล็กก็คือพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
นี่เขาเรียนเขามันเลยนะเขาเคยอยู่บ้านเดียวกันสมัยอยู่เป็นทหารเสือราชินีราบ21ชลบุรี
อืม
บูรพาพยัคฆ์หมายถึงทหารที่เติบโต มาจากภาคตะวันออก ผ่านกรมทหารราบที่21กรมทหารราบที่2หรือหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะตรงนั้นแหละมา แล้วมาโตที่กรุงเทพ เป็นผบ.พลหนึ่งบ้างเป็นรองแม่ทัพหนึ่งเป็นแม่ทัพหนึ่งขึ้นมาเป็นผบ.ทบ.เขาต่อเนื่องเลยนะ3คนนี้
อืม
นะเขาก็มีขั้นจังหวะนิดหน่อยแต่ว่า นั่นแหละครับเป็นพี่ใหญ่น้องรองแล้วก็น้องเล็กพลเอกประยุทธ์น้องเล็ก พลเอกประวิตรเนี่ย เตรียมทหารบก เตรียมทหารรุ่น6จปร 17นะฮะ
อืม
บิ๊กป๊อกในรุ่นคุณทักษิณชินวัตร
ค่ะ
นะฮะ รุ่นคุณทักษิณชินวัตรส่วน บิ๊กตู่เนี่ยนะฮะนี่น้องรองนี่ เตรียมทหารรุ่น12จปร23นะครับ
อืม
วันนี้น้องรองโอ้โหได้พี่ใหญ่มาช่วย ว้ายก็เลยให้สัมภาษณ์ ค่อนข้าง happy ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมยังไม่ได้ฟังเอาฟังพร้อมกับท่านผู้ชมนี่แหละ
วันนี้ว่าจะพูดเรื่องวัคซีนไข้เลยไม่ได้พูดแล้ว ไม่สนใจแล้วสนใจเรื่องนี้มากกว่านะ ก็เรื่องกรณีที่มีสสได้กล่าวหาว่ามีการแจกเงินกันในสภาอะไรทำนองนี้ ผมว่าเป็นการพูดที่ไม่มีสตินะไม่มีสติสัมปชัญญะพอที่จะพูดอย่างแบบนี้ นะโดยไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็ คาดว่าฝ่ายกฎหมายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการต่อไปนะผมคิดว่าปล่อยให้ไม่ได้หรอกแบบนี้ เพราะคนคนนี้ก็มีพฤติกรรมหลายครั้งแล้วนะช่วงก่อนก็มีการอะไรนะ กรีดเลือดในสภามันต้องควรนะ
กรีดเลือด อันนั้นเขาจะหาเสียงให้ลูกเขาสมัครนายกอบจครับท่าน
อะไรไม่มีคนช่วยพูดเลย นะ
เขาหาเสียงให้ลูกเขา
ก็ดูพฤติกรรมก็แล้วกันแต่ละคนที่พูดออกมานะจ๊ะว่าเป็นยังไงความเชื่อถือระหว่างเขากับนายกนี่เป็นยังไงไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยไอ้คนที่ล้มนายกเนี่ยคนที่เขาล้มนายกเนี่ยเขาต้องการล้มอยู่แล้วแต่ก็ต้องดูที่ว่า ตัวนายกกับตัวเขาเนี่ยมัน ความน่าเชื่อถือมันแค่ไหนนะเขาเรียกว่า
ท่านนายกคิดว่าการอภิปรายครั้งนี้มันมีความแตกต่างจากการอภิปรายที่ผ่านมายังไงบ้างคะท่านนายก
มีราคาไหม ก็ไม่แตกต่างอะเพราะเห็นข้อมูลก็ข้อมูลเดิมๆเอาตัวเลขเดิมๆมาแล้วตัวเลขย้อนหลังมาดูซึ่งขณะนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเราคิดว่าเนาะ เรื่องโควิดเรื่องคนป่วยเรื่องคนเจ็บแน่นอนการทำงานมันต้องมีปัญหาอุปสรรคนะเราก็พยายามแก้ไปไง แล้วก็มีพรรคการเมืองทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมโดยเฉพาะประชารัฐก็ลงไปช่วยกันดูไปดูแลประชาชนในพื้นที่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือหน้าที่ของสสของพวกเราในการเข้าไปดูแลแล้วก็เชื่อมโยงกับกลไกของรัฐกลไกของท้องถิ่นในการนำผู้ป่วยเจ็บมาดูแลรักษาพยาบาลก็เห็นทุกคนเขาทำแบบนี้อ่ะ
แสดงว่ามีการแก้ปัญหาเรียบร้อยใช่ไหมคะในเรื่องที่ว่าจะล้มไม่ล้มนายกรัฐมนตรีเนี่ย
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันขึ้นอยู่กับว่าใครทำ เขาทำจริงหรือเปล่าแล้วเขาทำต่อหรือไม่
คือวันนี้ปัญหา
แล้วก็เชื่อมโยงอยู่กับใครนะ
ท่านนายกคะแนวทางโหวตเป็นยังไงบ้างคะพลเอกประวิตรแจ้งหรือยังคะ
ผมจะรู้ไหมเล่าเขาโหวตของเขาเองนี่จ้าผมไม่ได้ไป
ที่ท่านนายกบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่บอกว่าก็คือให้ไป แล้วแต่ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีการพูดคุยกันอย่างล่าสุดเนี่ย
คุยกันตลอดแหละหัวหน้าผมคุยท่านทุกวันเข้าใจไหม
ค่ะ
ในเรื่องเหล่านี้นะผมอยากจะกราบเรียนว่าทุกคนเนี่ยก็รู้จักเป็นคนตั้งเองไม่ใช่เหรอ3 ป.เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครมาทำลายผมได้หรอก
ค่ะ
นะทุกคนอาจจะไม่รู้ทุกคนอาจจะไม่รักคนรัก เพื่อนรักคนอื่นเหมือนผมรักกัน3 คน
ค่ะ
ผมล้มเป็นล้มตายกันมา ชายแดนผมก็อยู่ ในท่ามกลางสนามรบผมก็เคยอยู่ด้วยกัน นะและท่านเป็นผู้บัญชาผมมาตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเข้ามารับราชการ
ค่ะ
อยู่บ้านเดียวกันกินนอนด้วยกันสั่งสอนกันฝึกอบรมด้วยกัน จนถ้าโตขึ้นมาก็ยังคบยังเคารพกันอยู่ ทุกอย่าง ผมเป็นไปที่ได้เพราะว่าพี่ทั้งสองคนน่ะได้สั่งสอนผมมา แล้วผมไม่เคยจำผมจำได้แบบไม่เคยนะพี่ทั้งสองก็จะมาสอนให้ผมทุจริตโกงอะไรเงี้ยไม่มี นะ
แต่วันนี้ท่านนายกคะแต่วันนี้ 3 ป.เนี่ยมีเสียงสสอยู่ใน
นายกคะแนวทางบ่ายโมงนี้จะมีประชุมสสพรรคอะค่ะอาจจะต้องมีการโทรคุยโทร
ไม่ต้องโทรคุยเดี๋ยวผมอาจจะไปเยี่ยมเขาก็ได้
ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าท่านนายกเนี่ยเว้นระยะห่างสสเกินไปหรือเปล่ามันเลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันในบางเรื่องอะค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะผมก็ทำงานเยอะไงผมก็ใช้เวลาในการทำงานแล้วผมมีอะไรต่างๆก็ตามผมก็พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคก็ไปรวบรวมอะไรต่างๆมาจากบรรดาสมาชิกซึ่งอาจจะมีปัญหาตรงนั้น
ค่ะ
เข้าใจไหมผมก็คุยกับท่านบรรดาสสที่มาพบผมเมื่อวานเนี่ยนะจริงๆแล้วไม่ใช่คณะนี้คณะเดียวใช่ไหม
ครับ
มาตั้งหลายสิบคนมั้งแล้วที่เข้ามาก็เป็นที่เปิดเผยไม่ใช่ไปแอบในส้วมอย่างนี้ไม่ใช่นะห้องน้ำไม่ใช่มีผมทำอะไรก็ตามผมจะมีบุคคลที่สามอยู่เสมอ เข้าใจไหมในการทำงานให้เห็นถึงความ โปร่งใสของผม เข้าใจไหมถ้าทำอะไรไม่มีพยานเนี่ยลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าไปพูดจาอะไรมันก็เสียหายหมดอะ
ตรงนี้ท่านนายกจะต้องแจ้งความไหมคะ
คิดว่ามีขบวนการคนต่างประเทศเกี่ยวข้องด้วยไหมคะขบวนการคนอยู่ต่างประเทศ
ผมไม่รู้สิ ผมไม่รู้เอา
ท่านนายกคะแล้ว
จากการสืบสาวราว
ในประเทศก่อน
หลังจากนี้เนี่ย
เรื่อง
กับคำกล่าวหานี้ท่านนายกจะต้องมีการแจ้งความไหมคะเพราะเหมือนกับการ
ท่านนายกเนี่ยจะ
พูดไปแล้วเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
กล่าวหา
ท่านนายกคะแล้วหลังจากนี้เนี่ยท่านนายกจะมีความใกล้ชิดกับสสให้มากขึ้นไหมคะเพื่อไม่ให้มีความไม่เข้าใจกัน
ก็คงต้องหาโอกาสให้มากขึ้นนะเดี๋ยวขอปรับ อะไรเวลาของผมหน่อยนิดหนึ่งการทำงาน
เริ่มต้นบ่ายโมงวันนี้เลยใช่ไหมคะเริ่ม
ทำไม
ที่เขาจะประชุม
ต้นบ่ายโมงวันนี้
ไม่รู้เขานัดเมื่อไหร่แล้วผมจะไปได้เมื่อไหร่ก็ได้ว่าอีกทีเนาะ
พลังประชารัฐท่านนายกจะไปประชุมกับเขาด้วยไหมคะ
วันนี้ ขออีกคำถามหนึ่งเพื่อที่จะได้สบายใจกันไปทุกฝ่ายนะคะกับท่านร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยที่มีความคลางแคลงใจอะไรกันอยู่อีกไหมคะ
ผมไม่มีเคยมีอะไรกับเขานะเพราะผมเป็นคนเอาให้เขาเข้ามาทำงานเองอะแล้วผมจะไปมีอะไรกับเขาอะผู้ใหญ่จะมีปัญหากับเด็กได้ยังไง นะ
แล้วถ้าเด็กมีปัญหา
ผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะรายนี้นะ
แล้วถ้าเด็กมีปัญหาล่ะคะ
อะไรนะ
ถ้าเด็กมีปัญหาคะ
แล้วถ้าเด็กมีปัญหาแล้วผู้ใหญ่จะแก้ปัญหายังไงคะ
เดี๋ยวผมแก้เองอะ
แล้วเรื่องไอ้ห้อยไอ้โหนท่านนายกพิจารณาไหมคะว่าตกลงมันยังไงกันนั่นแหละ
ถ้ามันจริงนะ ใครล่ะ ใครล่ะ
นั่นแหละ
ผมไม่เห็นนี่ใครมาโหนผมเลย ผมไม่ชอบคนโหนอยู่แล้ว ไอ้คนที่ชอบโหนไอ้คนที่เอาตั้งแต่เด็กมาแล้วใครที่เข้ามาแล้วได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับนายไปไกล
ท่านนายก
ไม่โตหรอก
ต้องมีแผนเผชิญเหตุสุดท้ายในการมีแผนสำรองในการรองรับกระบวนการเผื่อมีอุบัติเหตุการเมืองเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใครอะไรอ่ะ แล้วทำไง
ถ้า
ก็ถึงแม้ว่าจะมีการล้มนายกมันก็ไปดูกฎหมายนะ
ค่ะ
มาตรา167 168ดูโน้น
ว่าต้องยังไงต่อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา จะใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้วางแผนอย่างโน้นอย่างนี้มามันทำได้หรือเปล่าเข้าใจไหม
แต่ท่านนายกหวั่นไหวไหมคะ
ไม่หวั่น เรื่อง
มีอะไรจะพูด
นี่เขียนเองไหมเนี่ยสสกล่าวหาการมาพบของสส สาธุสุขดิบกันเข้าใจไหม นะแล้วทุกคนก็ยืนยันว่าก็อยู่กับนายกอ่ะ ก็เขาเป็นคนเลือกนายกมาเป็น ในรายชื่อใช่ไหมให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก็ใครดีก็ดีปะก็ดี ใครไม่ดีค่อยว่ากันต้องด้วยข้อเท็จจริงนะจ๊ะอย่าไปหวั่นไหวด้วยคนนั้นพูดคนนี้พูดอะไรมันเดือดร้อนวุ่นวาย ผมไม่อยากทุกอย่างวุ่นวายในช่วงนี้นะช่วงอภิปรายนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ผมบอกไปแล้วนะสามท่านจะตีผมกันยังไงผมไม่มีแตกอยู่แล้ว รักกันนะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะ
อืม
ก็เนี่ยฟังกันเต็มๆนะครับก็จริงๆยาวกว่านี้แต่ว่าให้ฟังกันก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะครับปฏิเสธแจกเงิน5 ล้านนะฮะไม่มีใครทำลาย3
อืม
ป.ได้ นะฮะ ก็ตามนี้นะครับจริงๆในประเด็นแรกโน้นที่มีการพาดหัว
ค่ะ
ของน้องเขาบอกว่า เพราะผมเกริ่นว่า งานนี้นี่คงสงสัย ผลจากเนี่ยพอ game over เนี่ยคุณปูนา
ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะตามมาประการหนึ่งนะพูดไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะเพราะว่าสองเรื่องที่เขาพาดหัวเนี่ยก็เป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ
อืม
มีแนวโน้มตอนนี้เนี่ยนะผมจะบอกให้นะฮะ จริงๆโดยเนื้อแท้แล้วทั้งพรรคเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยนะครับกลัวอะไรครับกลัวยุบสภา เพื่อไทยที่กลัวจนตัวสั่นนะนี่ขอวิจารณ์นะครับ กลัวยุบสภา ถ้ายุบสภาตอนนี้นี่คุณปูนา เกิดมาลืนนี้ยุบสภานะลุงตู่ยุบอภิปรายเสร็จยุบเลย
อืม
สิ่งที่เพื่อไทยฝันค้างมากๆคืออะไร
บัตรเลือกตั้ง
คือการแก้รัฐธรรมนูญให้ไปสู่บัตรเลือกตั้ง2
อืม
ใบ โอ้โหค้างตึงเลยแหละครับ ดังนั้นลึกๆนะ เพื่อไทยก็ ไม่อยากให้ยุบสภาประชาธิปัตย์ก็ไม่อยากให้ยุบประชาธิปัตย์ก็ฝันบัตร2 ใบ
อืม
นะฮะ แต่ผมจะบอกให้ พอเกมการเมืองเป็นอย่างนี้นะครับ มีโอกาสตอนนี้เนี่ยเกิน 50% แล้วครับ ที่วันที่ 10 กันยายนนะครับนี่ขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ แต่ให้ขอมีเครื่องหมายคำถามเติมไว้หน่อยนะ 10 กันยายนนี้แนวโน้มรัฐธรรมนูญบัตร2 ใบ จะโดนคว่ำนะครับวาระ3
อืม
เครื่องหมายคำถามนิดหนึ่ง อย่าให้มันหน้าแตกมากนะฮะ
อาจจะไม่คว่ำก็ได้อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะละเว้นหนึ่ง
ก็แต่แนวโน้มจะคว่ำอ่ะผมได้ยินมาสว เจอสวมา นับก่อน4 คน
ค่ะ
นะฮะ นับจากเมื่อวานจนวันนี้ยกหูกัน4 คนนะพรรคพวก บอกว่าสงสัยคุณสำราญพี่สำราญแบบนี้ ลุงตู่คว่ำแน่
อืม
นะฮะ คือเขาแซวนะจริงๆสวไม่ได้เกี่ยวกับลุงตู่หรอกแต่ก็เกี่ยวโดยบางมิตินะฮะแต่สวเขาก็มีอิสระของเขา จับตาดูนะครับรัฐธรรมนูญจะโยงไปถึงรัฐธรรมนูญนะครับนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ นะถ้าจะ ตั้งประเด็นวิเคราะห์ก็ได้อีกนะครับ
ค่ะ
แต่เราจะไปต่อเนื่องนี่ครับคือเรื่องของลุงตู่นะครับ
อืม
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะก็เรียกว่าเน้นหนักนะคะย้ำถึง2รอบเลยทีเดียวกับความสัมพันธ์ของกลุ่ม3ปออย่างที่อธิบายไปก็คาดว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเกมนี้น่าจะโอเวอร์เพราะยังไงเนี่ยทางด้านของพลเอกประวิตรเนี่ยก็น่าจะเทมาทางด้านของพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว
ครับ พรุ่งนี้ มีติ่งอยู่นิดเดียวท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เราดูว่าคือลุงตู่ในคะแนนผ่านฉลุยแน่นอน
อืม
แล้วก็แนวโน้มการโหวตของพลังประชารัฐนะถ้ามีอะไรพลิกโผก็คือ ลุงป้อมบอกแล้วให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ให้คะแนนของรัฐมนตรีทุกพรรคได้ใกล้เคียงกันแตกต่างกันน้อยที่สุด
อืม
เช่นรัฐมนตรีปูนาได้100ได้270สำราญก็ได้สัก269อย่างนี้ไม่ต่างกันมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณ270แต่สำราญเหลือ259อย่างนี้มันต่างกันแบบมีนัยยะแบบนี้ไม่ได้ นะครับก็ดูคะแนนพรุ่งนี้ คือแต่เดิมเนี่ยเขาก็มีแผนรองอย่างที่เราอภิปรายไปแล้วนะครับ ถ้าคว่ำลุงตู่ไม่ได้ให้เขย่าให้รัฐบาลมีการปรับครม.ใหญ่
อืม
แล้วเก้าอี้ที่สสเขาก่อวอร์ดกันมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียน ท่านบิ๊กป๊อกไว้หน่อยนะครับ นักข่าวถามนี่ก็รู้เลยนะฮะ คือมันมีกระแสก่อวอร์ดในพรรคพลังประชารัฐนะ โจมตีลุงทั้งลุงตู่ลุงป๊อกนะฮะ ว่า ไม่ค่อยดูแลสส
อืม
ที่นักข่าวถามอ่ะ เมื่อไหร่จะใกล้ชิดสส จะใกล้ชิดสสมากกว่าเดิมไหม ลุงตู่ยังไม่เท่าไหร่นะบิ๊กป๊อกนี่โดนหนัก เพราะว่าคุมกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะครับ เขาเลยคิดก็จะเปลี่ยนเก้าอี้มหาดไทยอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอเกมแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ ก็ไม่รู้ท่านบิ๊กตู่จะคิดอ่านประการใดต้องจับตา หลังการอภิปรายกันไปแล้วนะครับก็คงจะมีการ จัดทัพปรับแถวกันใหม่ก็ได้
ค่ะ
เอามาดูม็อบนิดหนึ่งเมื่อวานนะฮะ
อืม
ม็อบที่
อันนี้ ยังไม่ขยาย <laughs> ในเรื่องของ5 ล้านหรือว่าถุงขนมใช่ไหมคะ
ยัง
อ่าโอเค
นะฮะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ